จะกลับมาครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยซัมซุงประกันชีวิตประกันอันดับหนึ่งจากเกาหลีทางเลือกที่ smart ให้ชีวิตคุณ smooth ครอบครัวเวอร์แก๊สพร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคนเวอร์แก๊ส สัมผัสรสชาติน้ำผลไม้เข้มข้นน้ำผลไม้ติ่งฟง ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้นคิดถึงโปรไบโอติกคิดถึงบีทาเก้น New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
เก็บงานเอาอยู่เลือก ที โอ เอ กลิปตันทำไมมันเนียนอย่างนี้
เพราะ ที โอ เอ กลิปตัน
กันสนิมดีดี
ทาแค่สองทีทาแค่
สีข้นแห้งไวเงาทนคุ้มค่าต้องสีน้ำมัน ที โอ เอ กลิปตัน ทู อิน วัน
มีอะไรที่มันกระแทกใจไหม
มีสิควิกแสบต้มโคล้งนี่ไง
แสบอะไรขนาดนี้
ควิกแสบต้มโคล้งแสบกระแทกใจ
มาเปลี่ยนเถอะ
ว่ายังใช้นองไหลอยู่
เปลี่ยนก็ยุ่งยากปวดหัว
แล้วถ้าเก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาท แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ที่โฮมโปร
แล้วยังรักโลกด้วยเพราะเรานำของเก่าไปจัดการอย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่โฮมโปร
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไปเกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อไดฟิลีนตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณหมอทำงานให้ใครกันแน่เนี่ย
ผมทำงานรับใช้ประชาชนและถ้าคุณทำให้ประชาชนเดือดร้อนผมก็ต้องมาจัดการคนอย่างคุณ
เราอยากให้มินช่วยแยกเจนออกจากไอ้คุณ
ได้
ผมบอกให้คุณเลิกยุ่งกับ อาร์ ดี เค
ทำไมฉันต้องเชื่อคุณด้วย ในเมื่อสิ่งที่ฉันทำอ่ะคือหาความจริงแล้ว
หมอระบาดจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
บาโนบากิมาร์คตอนเช้าแค่ สิบห้า วิ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องล้างออก ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส
ว้าว ตรงนั้นตรงนี้ไหนล่ะริ้วรอย
เค เอ Aging Pro ด้วยส่วนผสมชั้นนำของโลก ช่วยลดริ้วรอย ให้ผิวดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก เค เอ Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
โฮมิสอนุมัติแล้ว
ไวในหนึ่งชั่วโมง
จริงป่ะ
หยุด สมัครง่ายแค่ยื่นเอกสาร อนุมัติไวในหนึ่งชั่วโมง รับวงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน คลิกเลย
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega We Care
ไม่เอาอ่ะเธออาบก่อนดิ
อ้าวเธออาบก่อนดิ
กลิ่นปากตอนเช้ามีกันทุกคนแหละครับลองใช้ยาสีฟันเดนทิสเต้ก่อนนอนดูไหมครับก็ตอนกลางคืนแบคทีเรียในปากจะเติบโตอย่างรวดเร็วยาสีฟันเดนทิสเต้ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย
Good morning
โอเค
เบอร์เกอร์กุ้งค็อกเทลและแม็กฟิชกุ้งเต็มตาปลาเต็มคำที่แมคโดนัลด์วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเรื่อง